พลังงานแรนดอมของคนที่รักษาและยึดมั่นในความดีนะคะไพ่ The Hierophant เนี่ยก็คือไพ่พระนั่นเองนะคะ เชื่อได้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหากับสถานการณ์ใดในชีวิตเนี่ย คุณก็ไม่ลืมที่จะรักษาความดีในใจของคุณเอาไว้ค่ะ การที่คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะยาก ก็ไม่ได้รับการยอมรับในทันทีนะคะ แต่สิ่งนี้จะช่วยให้คุณสร้างพื้นฐานที่มั่นคง และก็ยั่งยืนในชีวิตได้ค่ะ จงมีความอดทนและอย่ายอมแพ้ต่อแรงกดดัน ที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยละทิ้งความดีไปได้นะคะ การทำดีอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยนำพาความสำเร็จแล้วก็ความสุขที่แท้จริงมาสู่ชีวิตคุณในระยะยาวได้ค่ะ ไพ่ The Hierophant เนี่ยยังบอกให้คุณเนี่ยรักษาความดีของคุณเอาไว้ มันยังหมายถึงการยึดมั่นในหลักการค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คุณค่าในความดีงามของชีวิตที่คุณเชื่อ ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ที่มันอาจจะยากลำบากหรือความท้าทายในชีวิตที่มันยากมากที่คุณต้องเจอนะคะ แต่การที่คุณรักษาความดีนั้นน่ะ มันจะเป็นการปกป้องตัวเองและจิตวิญญาณของคุณจากสิ่งที่อาจจะทำให้คุณหลงทางได้ค่ะ การยืนหยัดในความถูกต้องและความซื่อสัตย์จะช่วยให้คุณสร้างชีวิตที่มั่นคง แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความเคารพนับหน้าถือตาจากผู้อื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาความดีของคุณเอาไว้นะคะ หากคุณเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ให้คุณด้วยค่ะ